สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลไทรโยค อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะพามาชมบ้านพร้อมสวนโฉนดครุฑแดง 6 ไร่ 1 งาน 36 ตารางวานะคะ ขายยกแปลงอยู่ที่ 6 ล้านบาท ทางด้านหน้าที่เราเห็นนะคะ เดินทางจากตัวเมืองกาญจนบุรี 105 กิโลเมตร ห่างจากสายใต้ 230 กิโลเมตร มีเพื่อนบ้านตลอดทั้งสองด้านทั้งสองข้างทางเลยนะคะ ทางด้านซ้ายก่อนทางเข้าแปลงที่ดินที่เราเห็นนะคะ จะมีสวนของชาวบ้านนะคะ มีทั้งไร่อ้อยไร่มันไร่ ข้าวโพดนะคะ ทางด้านหน้าที่เราเห็นนี้เดินทางไปที่ตัวอำเภอทองผาภูมิได้เลยนะคะ ส่วนแปลงที่ดินของเรานะคะ จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านซ้ายมือที่เราเห็นนะคะ ทางเข้าซอยแปลงที่ดินของเรานะคะ ห่างจาก ปากซอยนะคะ 150 เมตร แปลงที่ดินของเรานะคะ มีน้ำมีไฟสะดวกสบายทั้งสองข้างทางเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านตลอดเลย เดี๋ยวเราเข้าไปชมแปลงที่ดินด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในแปลงที่ดินแล้วนะคะ ทางเข้าแปลงที่ดินนั้นจะเป็นทางดินธรรมชาตินะคะ ทางด้านขวามือจะมีลำห้วย ลำห้วยนี่เป็นลำห้วยธรรมชาตินะคะ มีน้ำผ่านตลอดทั้งปี ทางด้านซ้ายนะคะ ทางด้านซ้ายของทางเข้านะคะ จะมีบ้านสวน บ้านพักต่างอากาศ บ้านพักต่างอากาศของเรานะคะ จะเป็นบ้านนี่เลยนะคะ เป็นบ้านอยู่ ในสระน้ำ สวยงามมาก นี่ส่วนของเรานั้นสุดทางนะคะ สุดทางนั้นจะเป็นขอบของพื้นที่ ส่วนตัวของ สวนทุเรียน สวนทุเรียนนี่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านซ้ายนี่นะคะ ทางด้านหน้าที่เราเห็นนี่แหละ ทางด้านหน้าที่เราเห็นนี่นะคะ ตรงนี้จะมีสวนทุเรียน จากสวนทุเรียนไปเป็นสวนส้มโอ มีพันไม้นานาชนิดเลยนะคะ มีทั้งทุเรียน มีส้มโอ มีมะละกอ จากบ้านกลางน้ำนะคะ ที่เราเห็นนี่ตรงนั้นสามารถเป็นจุดพักกลางเต็นท์ได้นะคะ จากจุดพักกลางเต็นท์นี่ทางด้านซ้ายของไร่เรานะคะ จะมีบ้านพักคนงาน บ้านพักคนงานนี่มีน้ำมีไฟได้สะดวกเลยนะคะ จากบ้านพักคนงานที่เราเห็นนี่เป็นต้นทุเรียนนะคะ เป็นไร่ทุเรียนสวนทุเรียนของเรา มีเยอะแยะมากมาย ตอนนี้นะคะ ต้นทุเรียนกำลัง แตก ที่เราเห็นนี่ ต้นทุเรียนของเราทั้งนั้นเลย จากจุดนี้นะคะ เป็นดงทุเรียน ส่วนข้างหลังของดงทุเรียนนะคะ จะเป็นสวนส้มโอ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในสวนกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กลางแปลงที่ดินแล้วนะคะ ด้านล่างที่เราเห็นนั้นเป็นสวนทุเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนส้มโอ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบของสวนของเรา ทางด้านหลังของเรานี่นะคะ ทางด้านหลังของเรานี่เราจะเห็นเล่าเป็นสวนส้มโอของเรานี่เอง สุดลูกเขาเลยนะคะสวนส้มโอ อันนี้เดี๋ยวเราจะเห็นมุมโดยรอบของสวนนะคะ ที่เราเห็นนี้เป็นสวนทุเรียน สวนส้มโอของเราทั้งนั้นเลย